โรงเรียนเกษตรกร คือกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม ที่นำมาใช้ในการส่งเสริมการเกษตร โดยให้เกษตรกรเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ เพื่อให้เกษตรกรได้ร่วมกันคิด แก้ไขปัญหา แลกเปลี่ยนประสบการณ์ และสามารถตัดสินใจได้ด้วยตนเองในกระบวนการผลิตทุกขั้นตอน ตลอดฤดูการผลิต การดำเนินงานโรงเรียนเกษตรกร เริ่มด้วยการประชุม ชี้แจง ถึงการจัดตั้งโรงเรียนเกษตรกร วัตถุประสงค์ และประโยชน์ พร้อมทั้งกำหนดข้อตกลงร่วมกัน โดยในกิจกรรมแต่ละครั้งจะมีกิจกรรมสัมพันธ์เพื่อสร้างความกลมเกลียวและความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ของโรงเรียนเกษตรกร ทบทวนกิจกรรมของโรงเรียนเกษตรกรครั้งที่ผ่านมา การสำรวจแปลงเพื่อสำรวจสิ่งมีชีวิตและสภาพแวดล้อมในแปลง โดยมีครูพี่เลี้ยงร่วมและให้คำแนะนำ การร่วมกันวาดภาพการวิเคราะห์ระบบนิเวศเกษตร เอซ่า พร้อมนำเสนอและร่วมกันสรุป วิเคราะห์ นักเรียนโรงเรียนเกษตรกรจะร่วมกันค้นหาหัวข้อพิเศษ เพื่อสามารถนำไปปรับใช้ในแปลงของเกษตรกรได้จริง จากการสำรวจแปลงศึกษาเรียนรู้ พบว่ามีปัญหาหนอนหัวดำมะพร้าว จึงดำเนินการในแปลง IPM โดยการปล่อยแตนเบียนบราคอน และเมื่อวิเคราะห์และแลกเปลี่ยนร่วมกัน ทำให้เกิดคำถามที่ต้องการคำตอบ นำมาซึ่งการพิสูจน์ทราบ โดยมีโจทย์คือ การใส่เชื้อเมตาไรเซียมตั้งแต่เริ่มทำกองล่อ เปรียบเทียบกับการใส่เชื้อเมตาไรเซียมหลังทำกองล่อ 10 สัปดาห์ เพื่อพิสูจน์ว่ากองล่อแบบใดจะมีประสิทธิภาพในการกำจัดหนอนด้วงแรดได้ดีกว่ากัน หลังการทดลองทำแปลงพิสูจน์ทราบ ทำให้ได้รู้ว่าการใส่เชื้อเมตาไรเซียมตั้งแต่เริ่มทำกองล่อจะไม่พบหนอนด้วงแรด แต่กองล่อที่ใส่เชื้อเมตาไรเซียมหลังทำกองล่อ 10 สัปดาห์จะพบหนอนด้วงแรดจำนวนมากที่สามารถนำไปขยายเชื้อเมตาไรเซียมเพื่อใช้ประโยชน์ได้ต่อไป
เดี๋ยวตัวไหนที่มันไม่มุดเราก็จับทิ้ง
จากการวางแผน สำรวจ วิเคราะห์ ทดลอง และการพิสูจน์ทราบ นักเรียนโรงเรียนเกษตรกรตำบลบ้านเกาะ ได้เรียนรู้และนำไปปฏิบัติจริงในแปลงของตนเอง และศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน
โรงเรียนเกษตรกรตำบลบ้านเกาะ เราพร้อมเรียนรู้สู่การพัฒนาตนเอง